ครับ เมื่อเช้านี่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ดูนะ เมื่อเช้านี้ก็มาฟ้องคุณพ่อนะ ว่าไม่อยากจะอยู่เลยนะ ตรงนั้นนะ ฝนบ่อยเหลือเกิน <laughs> แม่ขันบอก สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราช่วงบรรยากาศช่วงสายๆนะฮะ วันนี้เราเดินทางมาเพื่อจะหนีฝนนะครับ มาอยู่ศาลาพักญาติอีกเช่นกันนะครับ ดูทีมงานของเราตากเสื้อผ้ายังไม่แห้งเลย 2 วันนะครับ ติดฝนทั้งวันเลยเมื่อวาน เมื่อเช้าหนีออกมา ทั้งฟ้าทั้งฝนนะครับ เพื่อจะมาออกเปลี่ยนที่ใหม่นะ แต่ดูนั่นพี่น้อง เมฆมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตกนะครับ ก็เริ่มไปปรอยลงมาแล้วนะครับ เราก็วันหลังจะพาแม่ๆไปดูนะว่าแม่ขันอยู่ยังไงกันนะครับ วันนี้ นี่ครับคืออาหารของแม่ขันนะครับ เป็นกอไผ่นะ กอไร่ นี่ ป่าไร่นะ ป่าไผ่นะครับ เอาเข้ามาผูก นี่ครับ วันนี้เป็นช้างป่าอีก 1 วันนะ กะว่าจะเดินทางต่อไปอีก กลัวไม่มีที่พักนะครับ เราก็เลยเห็นศาลาพักญาติพอดีข้างทางเนี่ย ก็เลยเข้าไปขอหลวงตาท่านนะครับ ก็โชคดีหน่อยนะครับ หลวงตาท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ให้พักอย่างสบายใจ เอาเต็มที่เลย ท่านบอกอย่างนั้นนะครับ วันหลายก็พาแม่ขันเข้ามากินอาหารกินกอไผ่นะครับ นี่คือกอไผ่ที่อาหารการกินของแม่ขันนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แม่ขันยังสบายดีครับ เมื่อคืนนะฮะ ช่วงที่หัวค่ำฝนยังไม่ตก แม่ขันก็นอนแต่หัวค่ำเลยนะครับ ประมาณ 1 ทุ่ม แม่ขันก็เริ่มนอนนะ พอถึง 2 ทุ่มกว่าๆ เกือบ 3 ทุ่มนะฮะ ฝนก็ตกลงมานะครับ โอ้โห จนยันสว่างเลยทีเดียวนะฮะ พอดีฝนหยุดพอไปปล่อยนะ ควานหลายก็พาแม่ขันออกมานะครับ ลงได้หนึ่งบ้าน โอ้ แย่จังเลยนะฮะ ฝนก็มาอีกแล้วนะครับ ครับ ก็เลยพาแม่ขันออกมาพักนะฮะ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ตกนะฮะ เพราะว่ายังมันท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่นะครับ วันนี้ก็มาแอบดูแม่ขันว่าจะหลับจะนอนอีกหรือเปล่า <laughs> ยังไม่นอนครับ ยังอร่อยกับการกินอยู่นะครับ สายกินจริงๆนะฮะ แม่ขันของเรานี่ โอ้โห กินได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ วันนี้ไม่มาฟ้องพ่อหรือเปล่า ครับ เมื่อเช้านี่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ดูนะ เมื่อเช้านี้ก็มาฟ้องคุณพ่อนะ ว่าไม่อยากจะอยู่เลยนะ ตรงนั้นนะ ฝนบ่อยเหลือเกิน <laughs> แม่ขันบอก นี่มาตรงนี้นะครับ ก็ฝนไม่แรงนะฮะ แต่ก็ฟ้าครึ้มนะครับ อยู่ที่ไหนๆนะฮะ เพื่อนๆก็ตกกันนะครับ เมื่อคืน วันนี้ไม่ทราบว่ามีใครติดฝนอีกเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ วันนี้แม่ขันเดินทางออกมาก็มาติดฝนอีกเช่นเคยนะฮะ มาถึงช่วงประมาณ 2 โมง 8 นาฬิกา 36 นาทีนะฮะ มาถึงที่พักนะฮะ ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับ พอเรามาหยุดพักแล้วก็ฝนก็เริ่มหาย ก็ไปต่อไม่ได้ เพราะว่าเราปักหลักลงให้แม่ขัน ผูกแม่ขันเรียบร้อย นี่ก็เริ่มมาอีกแล้วครับ ถ้าจะเดินหาต่อไปก็หมดเวลาแล้วนะฮะ เลยปล่อยให้แม่ขันกินอีกครับ หยุดอีก 1 วันครับผม ก็ยังดีครับที่มีคุณแม่ผู้ใจดีนะฮะ ให้ค่ากับข้าวมา แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็มีกบนะครับ ที่ควานลิงไปกับเมื่อคืนนะฮะ ควานลิงไปกับควานกิ่งนะฮะ ไปไต่กบมานะฮะ โอ้ ได้กบมาเยอะเลยนะครับ ได้กบประมาณสัก 20 ตัวได้นะฮะ โอ้โห เยอะพอสมควรนะ เมื่อคืนก่อน ควานหลายไปกับควานกิ่งนะ ก็ได้มา โอ้โห น่าจะ 30 กว่าตัว ก็ยังดีครับที่เราไม่ค่อยได้ซื้อกับข้าว เราหาเองกินเองนะถ้าฝนไม่ตก ถ้าฝนตกเยอะๆนี่ก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้ย ยากเหลือเกินนะฮะ ขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใจดีนะฮะผู้มีเมตตานะฮะให้ค่ากับข้าวมานะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณคุณแม่มายุรีนะครับ ที่มีค่ากับข้าวให้แม่ขันครอบครัวแม่ขันเงินนะครับ ก็วันนี้นะครับโอ้ยไม่อยากจะออกป่าไผ่เลยนะฮะแม่ขัน เมื่อคืนกินหญ้าใบไผ่ก็เหมือนไผ่นี่แหละ แต่เป็นหญ้าเนาะเป็นเครือยาวๆเนาะเป็นเส้นเล็กๆยาวๆ ก็บ้านควานหลายเรียกว่าหญ้าใบไผ่โอ้โหกินเยอะมาก แต่พอมาเจอกอไผ่นี่ดึงกอไผ่ลงนี่ อย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ไม่เข้ามาคุยกับพ่อเลยนะ น่าจะอร่อยมาก ไม่มาคุยกับคุณพ่อเลย ไม่มาฟ้องคุณพ่อเลยนะฮะหิวมากๆวันนี้ <laughs> วันนี้เข้าบ้านเดียวนะยังไม่อิ่มนะฮะก็เลยรีบกินนะฮะกลัวจะเป็นเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมานะครับแม่ขัน ก็เลยรีบกินหน่อยวันนี้เป็นช้างป่าอีกหนึ่งวันนะครับ นี่บังกล้องมากเลยนะอยู่กับป่านี่ โอ้ยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะต้องขอโทษขออภัยนะนี่คือธรรมชาติอันแท้จริงของช้างเลยนะครับ ก็ฝนตกใส่ก็จะมีหนาวนะครับ มีหนาวหน่อย บางวันเขาก็จะดีใจนะฮะที่ฝนตกใส่นี่เป็นของโปรดของเขาเลย เล่นฝนทั้งคืนนะครับ เล่นโคลนทั้งวันทั้งคืนนะถ้าตกนานๆหน่อยก็โอ้ยหนาวเหมือนกันนะครับ ก็ฝากเข้าไปให้กำลังใจครอบครัวพังขันเงินของเราด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมานะครับ คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ช้างป่าขอลาแม่ๆไปก่อน สวัสดีครับผม ไปก่อนนะครับ แม่ขันบ๊ายบายหน่อยเร็ว ไม่สนใจกินอย่างเดียวครับ